สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีกรกฎ ในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2568 เริ่มจากไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่8ไม้เท้านะครับผม ไพ่8ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ ดี ดีมาก เพราะไพ่8ไม้เท้าหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง หมายถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน หมายถึงการ ที่เจริญผลิดอกออกผลงอกงาม แต่หมายถึงไพ่ใบนี้หมายถึงการที่ไม่รู้ตัวได้ด้วย หมายถึงอย่างเช่นว่าคุณนอนหลับไป วันหนึ่งเปลี่ยนไปเลย หมายถึงอะไร ก็เหมือนกับที่ อาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะอย่างที่ตอนนั้น อะไรนะที่เกิดวิกฤตเงินบาทไงลอยตัว เข้าใจนะ นอนหลับไปตื่นมา เป็นคนจน เศรษฐีหลายคน สูญเงินจำนวนมหาศาลในพริบตา นั่นคือกรณีอาจจะตรงกันข้ามหน่อยนึงนะ พอเข้าใจนะ แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งอันนี้ความจริงนะผมจะพูดตรงๆว่าไพ่ใบนี้เปลี่ยนชีวิต ไพ่ใบนี้คือไพ่เปลี่ยนชีวิต เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะมาทางไหนเพราะไพ่นี้มาจากฟ้า มันจะเปลี่ยนชีวิตไปเลย แต่ว่าจะเปลี่ยนชีวิตได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคน แต่เท่าที่ดูมันดีเพราะว่าไพ่เท่าที่จับมาเดี๋ยวผมใบ้ให้เลยดีกว่าว่าจับมาเนี่ยไพ่ใบนี้ใบนี้ใบนี้4ใบนี้มันได้ดีหมดไพ่ใบนี้หมายถึงอะไร หมายถึงพื้นดวงพื้นดวงอันนี้ไม่พูดมากนะพื้นดวงก็พอเข้าใจอยู่ แล้วก็หมายถึงดวงจรดวงช่วงนี้คร่าวๆไพ่ใบที่2มันหมายถึงอดีตที่ผ่านมาของราศีกรกฎ ไพ่ใบที่3หมายถึงปัจจุบันช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาโดยช่วงนี้ส่วนไพ่ใบที่4หมายถึงอนาคตที่กำลังจะถึงใกล้ๆที่ถัดจากเดือนตุลาพฤศจิกา มันดีเรามาดูกัน ไพ่ใบนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดฝันเช่นหลับไปมันมี2กรณีคือหลับไปตื่นมาพบว่าตัวเองเป็นหนี้มหาศาล กับอีกกรณีหนึ่งคือหลับไปตื่นมา เฮ้ยเงินในบัญชีเพิ่มขึ้น โอ้โหมหาศาลเลยมันแปลได้อีกแบบนี้ก็ตอนนั้นไง ถ้าเงินบาทตอนนั้นใครที่ลงทุนในหุ้นหรือลงทุนอะไรก็แล้วแต่หรือไปลงทุนในตลาดเงินตอนนั้นเงินบาทมัน ไม่รู้จะขึ้นหรือจะแข็งหรืออะไรเงี้ยผมจำไม่ค่อยได้เพราะว่าตอนนั้นผมยังเด็ก ตอนนั้นมันเกิดกรณีที่อะไรนะตลาดหุ้นมัน ตอนนั้นอะไรผมจำไม่ได้นะคือใครที่ลงทุนอยู่ ศูนย์ไม่ใช่ศูนย์สิคือตอนนั้นมันแบบขาดทุนเยอะหรือบางคนอาจจะเป็นหนี้เป็นอะไรต่างๆเลย เศรษฐีกลายเป็นในนั่นในพริบตาแต่ถามว่าถ้ากรณีกลับกันถ้าลงทุนถูกตัว ก็เป็นมหาเศรษฐีเลย แต่ถามว่าตอนนั้นคือไม่รู้นะ ผมไม่กล้าพูดนะแต่ว่าจริงๆไพ่ใบนี้คือ มันมาจากฟ้าไพ่ใบนี้ข้อเสียมันคือเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่มันจะเกิดการพลิกชะตาซึ่งเราต้องมาดูไพ่ใบต่อไป นั่นเองคือไพ่ใบสุดท้าย จะบอกว่าไพ่ใบนี้คือสิ่งที่มาเราไม่รู้ส่วนใหญ่มันมาจากอะไรมันมาจากเทคโนโลยีมันมาจากพวกเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตสารสนเทศหรือถ้าไม่เกี่ยวกันเลยก็มาจากสายไฟมาจากพวกเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติ อย่าไปคิดมากนะคือจะบอกว่ามันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่เราไม่ทันตั้งตัวหรือการประกาศอะไรบางอย่างเพราะมันหมายถึงการมาจากฟ้าการมาจากสิ่งที่ไม่คาดฝัน เลยบอกว่ามันแปลได้หลายอย่างมากเลยอย่าไปคิดมากเอาว่าเปลี่ยนแปลงก็พอ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางดีมากกว่าไม่ดีก็แล้วกันนะโอเคนะ นี่คือดวง นี่คือดวงจรในช่วงนี้สำหรับราศีกรกฎ มันดีนะครับผมแต่ถามว่าราศีกรกฎเป็นอย่างไรราศีกรกฎจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองผมจะบอกตรงนี้ ผมจะบอกว่าราศีกรกฎทำไมจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแต่บางราศีนะผมจะบอกว่าก็เป็นดวงจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเหมือนกันแต่จับปุ๊บเป็นเงินเป็นทองแล้วมักจะมีเรื่องที่ต้องหมุนเวียนและจ่ายออกไปแต่ราศีกรกฎไม่นะผมจะบอก ราศีกรกฎถ้าจับเป็นเงินเป็นทองแล้ว มักจะอยู่กับตัวเองก็คือเก็บเงินเก่งกระเป๋าเงินมักจะอยู่กับตัวเอง ถ้าคุณแต่งงานแล้วกับสามีคนหนึ่งที่เป็นคนร่ำรวยมหาศาล สามีก็มักจะฝากเงินให้คุณดูแลทั้งหมด มักจะเป็นแบบนี้แล้วคุณก็เก็บอยู่เหลือเกินแบบให้มา1 ล้านสมมุตินะให้มา1 ล้านคุณก็เก็บ1 ล้านให้มาอีก2 ล้านคุณก็เก็บอีก2 ล้านรวมเป็น3 ล้านสรุปเก็บหน่อๆเลยสามีอาจจะให้ไปให้ไป หมดตัวเลยแต่คุณเก็บหน่อๆทั้งหมดเลยสุดท้ายคุมอำนาจเหนือสามีที่ร่ำรวยมักจะเป็นแบบนี้นะครับราศีกรกฎก็คือเงินเก็บอยู่คุณจำได้ไหมว่าราศีกรกฎสัญลักษณ์เป็นอะไรเป็นปูครับปูคืออะไรเวลาปูมันหนีบนะมันไม่ปล่อยนะ มันหนีบแน่นเลยนะครับผมแมงป่องนี่มันไม่ได้หนีบนะเขาบอกว่าแมงป่องมันยังเหมือนปูความจริงไม่เหมือนนะราศีพิจิกจริงๆมันต้องต่อยถ้าต่อยบางทีมันเสียอีกตัวอะไรนะเขาเรียกว่ามันเสียเหล็กในไปนะพอต่อยไปเสร็จเหล็กในอาจจะต้องสละไปบ้าง ก็คือมีแต่เสียสละนะครับผมอาจจะทำให้คนอื่นถึง แก่ชีวิตแต่บางที ตัวเองเสียเข้าเนื้อนะครับผมมันเลยไม่ค่อยต่อยใครแต่ปูนี่หนีบลูกเดียวเข้าใจนะได้บอกว่าการเปลี่ยนแปลงจะมาถึงแล้วบางทีจะบอกว่า มันเป็นเรื่องของการที่คาดเดาไม่ได้แต่ในทางดีนะส่วนมากมักในทางดีแต่ส่วนราศีกรกฎ เป็นราศีโชคดีมีเซนส์ มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนี่คือดวงพื้นดวงอยู่แล้วแล้วอย่างหนึ่งคือมีเซนส์ในที่นี้คือ <coughs> ถ้าคุณจับ ที่ดิน ลงทุนในอะไรๆก็แล้วแต่ มักจะได้กำไรหลายเท่า มันมาจากไหนก็มาจากการฝึกสมาธิฝึกจิตฝึกสติ นี่เกี่ยว เพราะว่าการฝึกจิตของคุณคุณสามารถบรรลุได้เร็ว เพราะว่าราศีกรกฎไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ มันหมายถึงว่าถ้าคุณฝึกถึงขั้นขั้นหนึ่ง เอาขั้นแรกๆก่อนนะไม่ต้องเป็นขั้นแบบว่าบรรลุอะไรนะถ้าคุณฝึกถึงขั้นแรกๆมันหมายถึงว่าคุณจะสามารถรู้เห็นอะไรได้ชัดเจน ไม่ต้องถึงขั้นสูงนะอย่างเช่นว่าคุณอาจจะคาดเดาว่าที่ดินตรงนี้ราคาขึ้นไอ้ตรงนี้เป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไงหรือแม้ว่าหุ้นตัวนี้กำลังจะตก แล้วคุณก็อาจจะขายออกก่อนนี่คือญาณอย่างรู้ ขั้นต้นๆที่ว่าคุณจะรู้ได้สำหรับราศีกรกฎซึ่งราศีบางราศีฝึกให้แบบโอ้ยากเย็นแสนเข็ญก็แทบจะไม่รู้เท่าราศีกรกฎนี่คือข้อได้เปรียบ ราศีกรกฎเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะ มีเซนส์อย่างที่ผมบอกแล้วยังโชคดีอีกด้วย นะครับผมเก็บเงินก็อยู่เป็นราศีโชคดีแต่ข้อเสียคือ บางทีการเก็บ เนาะๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยแบ่งใคร มักเป็นคนที่ค่อนข้างแบบไม่รู้คนอื่นเขาจะมองแบบนี้นะว่าเห็นแก่ตัวหรือเปล่าแต่ก็เก็บอยู่นะครับผม บางทีเจ้าพิธีมากว่าอะไรก็ต้องเป็นพิธีพิธีพิธีไปหมด ก็คือจะบอกว่า พอคุณมีพิธีเยอะเนี่ยคนอื่นเขาจะมอง ว่าคุณเป็นคนเรื่องมากเจ้าพิธีแต่ก็แล้วแต่คนอื่นเถอะนะครับผมเอาเป็นว่าตัวเองร่ำรวยก็พอ นะครับผม ความรักเป็นยังไงความรักก็ดีครับความรักราศีกรกฎเนี่ยบางทีได้สามีที่ ขยันทำมาหาเงินให้คุณซะส่วนมากหรือบางทีก็ไม่ได้สามีบางคนอาจจะอารมณ์ร้อนหน่อยนะสามีแต่ก็มักจะได้สามีร่ำรวยหรือว่าช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่อาจจะบ่นบ้างส่วนถ้าเป็นผู้ชายได้ผู้หญิงก็มักจะได้ผู้หญิงที่ช่วยเหลือคุณอย่างดี นะครับผมหรือบางทีก็ โอเคอะใช้คำนี้ได้สามีได้ผู้หญิงที่ดีถ้าคุณเป็นราศีกรกฎนะ ต่อไปถามว่าเราได้ไพ่ใบนี้ที่เราบอกดวงจรไปแล้วในช่วง คร่าวๆตรงนี้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงจะร่ำรวยหรือว่าอะไรยังไงแต่ในทางดีนะเราก็อย่างหนึ่งคือเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด แต่เราอาจจะคาดเดาไม่ได้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงเราต้องมาดูไพ่ใบต่อไป ไพ่นี้คืออดีตอดีตไม่เกี่ยวกับใบนี้นะอดีตไม่เกี่ยวกับใบนี้มันคืออดีตที่ผ่านมาซึ่งถ้าเราจะรู้ใบนี้ว่าต่อไปเป็นยังไงเนี่ย ใบเนี้ย เราต้องดูต่อไปไพ่ใบต่อไปที่เรากำลังจะเปิดได้ ไพ่ใบนี้ครับไพ่ใบนี้คืออันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คืออดีตอันนี้คืออดีตคือที่ผ่านมา มีเด็กครับ ถามว่าถ้าใครที่เจอเด็กหรือว่าเจอคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่มีความต่ำจากกว่าคุณ พูดง่ายๆคือไพ่ใบนี้มันคือไพ่ศัตรู ไพ่ศัตรู ไพ่ศัตรูในที่นี้หมายถึงว่ามันมีศัตรูอะ ที่ว่าเล็งคนอยู่ ผมเปรียบเทียบนะเวลาคุณกำลังโชคดีกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงหรือเจออะไรอย่างไงในทางที่ดีนะมันต้องมีศัตรูครับผมใช้คำนี้ ศัตรูในที่นี้เป็นเด็กเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นลูกน้องคุณก็ได้ไพ่นี้หมายถึงคนที่อายุต่ำศักดิ์กว่าคุณคนที่มีศักดิ์ต่ำกว่าคุณ คนที่ เป็นคนขี้อิจฉา คนที่อารมณ์ร้อนได้หมดนะ และเขาไม่หวังดีต่อคุณสมมติว่าคุณกำลังจะ แต่งงานสมมุตินะแล้วคุณเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้ตัวเหม็นด้วยนะ ขี้อิจฉา อะไรเงี้ย แล้วก็เขาอิจฉาคุณมากเลยที่คุณได้แต่งงานแต่ทำไมเขาไม่ได้แต่งงานมันก็มีสาเหตุเขาเป็นคนแบบนี้ไงเขาเลยไม่ได้แต่งงานอิจฉาไปวันๆ คิดอะไรก็แบบในทางที่ริษยา เขาก็ไม่ได้แต่งงานแต่ถามว่าเขาก็ สิ่งที่เขาทำได้คือเขาแช่งคุณ ขอให้เลิกกันขอให้อะไรทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเวลาคนเราส่งจิตมาเนี่ยมันมีความรู้สึกนะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างงู้นอย่างนี้ที่ไม่ดีพอเรารู้สึกเราก็รู้สึกไม่ดีอีกอย่างหนึ่งคือพอรู้สึกไม่ดีพอเราใจเราตก เรื่องไม่ดีต่างๆก็ตามมา มันจะมีแบบนี้แหละให้ระวังคนนี้แต่ถามว่าถ้าเราเข้มแข็ง มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ให้คิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าวิธีการที่ผมจะบอกให้คุณแก้ก็คือให้คิดว่าไอ้คนแบบนี้มันปลาซิวปลาสร้อยอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะสอน ทำบุญมากๆแล้วคนพวกนี้จะทำอะไรไม่ได้ทำบุญมากๆแล้วบางที ผมพูดแบบที่ทำบุญมากๆกันแล้วกันนะไม่ต้องรู้อะไรมากมายหรอก รู้เยอะมากเกินไปก็เป็นภัยต่อตัวเอง ไพ่ใบนี้คือปัจจุบัน สิ่งที่เปลี่ยนแปลง ไพ่ใบบน ผมจะบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงของราศี กรกฎผมก็ยังจะบอกว่า ไพ่ใบนี้คือการเคลื่อนที่การไปข้างหน้า เลยบอกว่าสิ่งที่คุณคิดว่าตัดสินใจแล้วโอเค บางทีจะบอกว่า สถานการณ์ตอนนี้มันไม่มั่นคง บางคนน่ะ ที่เป็นราศีกรกฎรู้ดีอยู่แล้วว่าตอนนี้มันเป็นยังไง ตอนนี้มันไม่ดีเลยหรือว่าตอนนี้มันยังไง เศรษฐกิจก็ไม่ดีอะไรยังไงแต่ราศีกรกฎรู้ทางนี้ทีไล่อยู่แล้วนะผมรู้นะ บางคนเนี่ยอาจจะไป ไพ่นี้เป็นการ ทำอะไรบางอย่าง ที่มันปลอดภัย ต่อทรัพย์สินและชีวิต อันนี้พอเข้าใจนะ เลยบอกว่าบางทีนะไพ่นี้คือเห็นไหมมันไม่ใช่แบบนั่งเฉยๆนอนๆนั่งๆแล้วคิดว่าปลอดภัยแล้วกำเงินเอาไว้ก้อนหนึ่งแล้วก็สบายๆแต่เป็นการที่แบบออกแรงไปทำสร้างรายได้สร้างทรัพย์สินสร้างอะไรบางอย่างที่มัน ก่อเกิดเงินก่อเกิดการต่อยอด ที่มันปลอดภัยในอนาคต อันนี้พอเข้าใจนะเลยบอกว่าบางอย่างนะสมมติคุณลงทุนไว้อะ คุณลงทุน10อย่างคุณลงทุน4อย่างอาจจะมีสัก5อย่างที่มันก่อเกิด อะไรบางอย่างให้ราศี กรกฎ ในทางที่จะได้กำไรและกำไรตรงนี้จะพุ่งมหาศาลเลย อาจจะมีสักทางใดทางหนึ่งและเห็นไหมว่า บางทีอาจจะลงทุนที่ที่แบบว่าสมมติว่าผมไม่อยากจะพูดว่ามันเกิดอะไรตอนนี้คุณก็รู้ว่าประเทศไทยกับอีกประเทศหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะลงทุนที่มันปลอดภัยในที่อะไรก็สักอย่างหนึ่งแถวจังหวัดอะไรผมก็ไม่รู้นะแล้วมันเกิดว่ามีอะไรมาลงทุนในที่ตรงนี้สมมุตินะ แล้วก็รวยเพราะไพ่ใบนี้คือ The Sun The Sun คือก่อเกิดเลยบอกว่ายังไงก็ก่อเกิด The Sun หมายถึงประสบความสำเร็จ แต่ระวังหน่อยนึงว่ามีมาร เช่นสมมติว่าคุณอาจจะรู้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจมันเป็นยังไงแล้วลงทุนเผื่อไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีที่ดิน บางคนนะอาจจะลงทุนในอะไรบางอย่างที่คนอื่นเขาไม่ทันนึก หรืออะไรบางอย่างแต่ผมจะบอกว่า ผมพูดตรงๆนะว่า ถ้ามันมีไพ่แปดไม้เท้ามาแบบนี้การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีให้ดูไว้ด้วยเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเก่า เก่าแบบว่ามันเคยเป็นสิ่งที่ ผมยกตัวอย่างนะบิตคอยน์ แต่ก่อนเป็นแค่เงินของเล่น และตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนสถานะแล้วโอเคผมพูดความลับแค่นี้พอ อะไรบางอย่างที่มันแบบ ผมพูดประมาณนี้นะที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่นะบางอย่างนะมันไม่สามารถคาดเดาได้แต่ราศีกรกฎผมจะไม่พูดมากก็แล้วกันเพราะผมไม่อยากชี้ช่องทางการลงทุนอะไรที่มันชัดเจนมากมาย คุณรู้อยู่แล้วและถามว่าต่อไปพอมันเดอะซันขึ้นเนี่ย คือจะบอกว่าทุกอย่างจะปรากฏ โอเคผมพูดความลับแค่นี้พอ ถ้าคุณมีเงินอันนี้ ไปลงทุนใน แลกเงินก็ไม่เลวนะ นะครับผม จบไปแล้วใครที่งานดูลายมือพี่ซีกับผม แต่ไม่ได้มาชี้ช่องทางการลงทุนนะ คุณจะไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับผม โอเคเดี๋ยวจะหาว่าช่องผมเนี่ยแบบให้ไปลงทุนนู่นลงทุนนั่นเดี๋ยวโดนอีกนะครับใครที่งานมาดูลายมือพี่ซีกับผมหรือจะ ดูโงเ่เฮงกับผมคือ ก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่าง จะเป็น Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมมี2ช่องทางการติดต่อคือ Line ธารัช26กับ Line OA นะครับผม ก็2ช่องทางติดต่อ Line ธารัช26กับ Line OA นะครับ Line ธารัช26กับ Line OA ก็ Line ธารัช26เป็นช่องทางหลักเป็นช่องทาง หลักนะครับผมเป็นเพื่อนกันเป็น add friend ส่วน Line OA เป็นช่องทางธุรกิจ มันจะเป็น add friend ไอ้ Line OA เป็นช่องทางธุรกิจมันจะเป็นแต่2ช่องทางนี้ดูโทรไลน์ได้หมดก็คือดู speakerphone ผ่านทางโทรไลน์เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณเป็นหมอดูที่เต็มที่กับปัญหาของคุณก็2ช่องทางไลน์ไทยดีทั้ง6กับ Line OA นะครับผม2ช่องทางก็เต็มที่นะครับผม ก็2ช่องทางแต่ไลน์ทั้ง2 6มันจะเป็นเพื่อนกันเลยถ้า Line OA มันก็จะเป็นช่องทางธุรกิจหน่อยซึ่งตอนนี้จะเริ่มรับ Line OA มากกว่าหน่อยนึง Line ทั้ง2 6สักวันมันต้องเต็มนะครับ แล้วก็ใครที่งานมาที่ซื้องานมาได้ลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเห็นตัวกำลังเป็นปรึกษากันยาวๆ แบบ VIP ลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขนะครับผม ก็ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวแบบเห็นตัวเป็นจับมือกันคุยกันเห็นเป็นๆเลยนะครับผมยาวๆแบบยาวๆกันไปเลยแบบ VIP ก็ปรึกษาด้านการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยหรือความรักหรือเรื่องต่างๆที่คุณต้องการหรือจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจต่างๆหรือการลงทุนหรืออะไรแล้วแต่นะครับผมก็ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่หรือจะเป็นแบบ ราคาย่อมเยาลงมาแบบ VIP แบบธรรมดาธรรมดาจะมี2แบบลายมือพี่ซี2อย่างนะครับผมแต่เวลาจะจำกัดอยู่ที่1ชั่วโมงครึ่งถ้าหากใครต้องการราคาย่อมเยา1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมกับแบบ VIP ที่บอกก็คือ4อย่างจุใจลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลข แบบเต็มเวลาแบบยาวๆกันไปเลยตรงนี้จะเป็นแบบ VIP นะครับ ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปเรื่อยฝากกดติดตามกด Subscribe ถูกใจ วันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ